สวัสดีครับ ทางเราเกมฮันวันนี้จะมาสอนวิธีซื้อเกมจากเว็บไซต์ CDKeys กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจำเป็นต้องมีบัตร Visa หรือ Mastercard ก่อน โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ เลยนะครับ คือ หนึ่ง. บัตรฟรีค่าธรรมเนียมอย่างบัตร YouTrip หรือบัตร Visa Mastercard ของธนาคารต่างๆ ที่มีเงื่อนไขระบุชัดเจนว่าไม่เก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม สอง. บัตรที่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม อย่างบัตร V-Card ของ True Wallet หรือจะเป็น Visa หรือ Mastercard บางประเภท โดยบัตร YouTrip นั้นจำเป็นต้องมีบัญชีของกสิกรก่อน บัตร V-Card นั้นจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์และบัตร Visa Mastercard ประเภทอื่นจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งบัตรเหล่านี้จะสามารถนำไปซื้อเกมจากที่ต่างๆ ได้อย่างเช่น Steam Origin หรือเว็บไซต์ขายเกมทั่วไปอย่าง CDKeys ขั้นแรกนะครับ ก่อนที่เราจะซื้อเกม เราควรเช็คก่อนครับว่าราคาจากที่ไหนถูกที่สุด สามารถค้นหาเกมที่ต้องการในเว็บ GameHunt.co ได้เลยนะครับ หากไม่เจอเกมที่ต้องการสามารถสอบถามราคาในแฟนเพจได้เลยครับ เมื่อเราอยู่หน้าเว็บ CDKeys แล้วให้เราทำการล็อกอินก่อนเลยนะครับ เว็บ CDKeys นั้นสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook Google ได้เลยนะครับ หากอยากจะสมัครให้กดปุ่ม Register ด้านขวานะครับ เมื่อทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เราจะเช็ค สอง สิ่งนี้ก่อนซื้อเกมกันนะครับ หนึ่ง. แพลตฟอร์ม คือชื่อโปรแกรมที่เกมนั้นเล่นผ่านครับ เช่น Steam Origin สอง. Region ถ้าเป็น Worldwide หรือ Asia เราสามารถเล่นได้ครับ เมื่อเราเช็ค สอง สิ่งนี้ครบแล้วให้เราทำการกด Buy Now จากนั้นกด Secure Checkout ครับ ขั้นตอนต่อไปให้กรอกที่อยู่ในช่องด้านซ้ายนะครับ สามารถกรอกเป็นภาษาไทยได้ครับ จากนั้นให้กด Confirm Address ครับ ถัดมาในช่อง Payment ให้เราติ๊กไปที่ Pay by Card with checkout dot com ครับ โดยกรอกข้อมูลตามนี้ครับ หนึ่ง. หมายเลขบัตร Visa Mastercard ที่เรามี สอง. กรอกวันหมดอายุของบัตร สาม. ช่อง ซี วี วี ให้กรอกเลข สาม ตัวหลังบัตรนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลบัตรครบถ้วน ให้เลื่อนลงมาติ๊กถูกคำว่า Privacy Policy แล้วก็กดปุ่ม Place Order ได้เลยครับ เมื่อทำการชำระเงินเสร็จสมบูรณ์ ทางเว็บ CDKeys จะพาเรามาหน้านี้นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Get Your Key ครับ จากนั้นให้ไปคำว่า Get Code คีย์ของเกมนั้นจะขึ้นอยู่ด้านล่าง หากไม่มีหน้านี้ให้เราไปเช็คในเมลว่า CDKeys ได้ส่งเมลมาหรือไม่ หากส่งมาให้คลิกคำว่าดาวน์โหลด ซึ่งจะพามาหน้าออเดอร์สามารถกด Get Code ได้เลยครับ เมื่อได้รับคีย์มาแล้วให้กลับไปยังเว็บ GameHunt.co จากนั้นให้คลิกคำว่าขั้นตอนการเปิดใช้งานคีย์ทำตามขั้นตอน แล้วก็โหลดเกมได้เลยครับ ใครไม่เข้าใจขั้นตอนไหน สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมในบทความวิธีซื้อเกมผ่าน CDKeys ได้เลยนะครับ หากใครกำลังมองหาเกมราคาถูกที่สุด สามารถค้นหาได้ในเว็บ GameHunt.co เลยนะครับ ทางเราได้ทำการเปรียบเทียบราคาจากหลาย ๆ เว็บที่น่าเชื่อถือ เพื่อให้การตัดสินใจของลูกค้านั้นดีที่สุด สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ